ชื่อเด็กชายพัฒนาพลบุเดมครับ อาหารที่ไม่มีอาหารที่มีประโยชน์สามอย่างคือ ข้าวผักนม อาหารที่ไม่มีประโยชน์ ขนมขบเคี้ยว น้ำอัดลม ลูกอม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปิรติ ปราบเพศ วันนี้ผมจะบอกอาหารที่มีประโยชน์สามอย่าง ผัก แครอท นม อาหารที่ไม่มีประโยชน์คือ ลูกอม น้ำอัดลม ช็อกโกแลต ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปรินทร์สุรักษ์ครับชื่อเล่นชื่อน้องอานิครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอาหารที่มีประโยชน์ครับ ได้แก่เนื้อสัตว์ ผักผลไม้ และก็อาหารที่ไม่มีประโยชน์ มีขนมขบเคี้ยว และก็ลูกอมครับและก็
น้ำ
น้ำอัดลมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนานาดีบุตรเลขที่ยี่สิบสามอยู่ชั้นอนุบาลสาม วันนี้จะมาบอก อาหารที่ไม่มีประโยชน์กับอาหารที่มีประโยชน์ อาหารที่มีประโยชน์ ผัก ไข่ และผลไม้ อาหารที่ไม่มีประโยชน์ คือ ขนมขบเคี้ยว ไอศครีม ช็อกโกแลต ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนักคารินปาเป้ครับ ผมอยู่ชั้นอนุบาลสามเลขที่ห้าครับ
อาหาร
อาหารที่ไม่มีอาหารที่มีประโยชน์ได้แก่บรอกโคลี แอปเปิ้ล
อยากเป็น
ส้ม กล้วย อาหารที่ไม่มีประโยชน์ ขนมขบเคี้ยว ขนมแห้งน้ำอัดลม
น้ำ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิสาลีเมนอับดุลลาค่ะ ชื่อเล่นน้องอันนาค่ะ หนู หนูอยู่อนุบาลสามค่ะ วันนี้หนูจะบอกมีของที่ไม่มีประโยชน์กับมีประโยชน์ค่ะ ข้าวผักผลไม้ค่ะก็คือของที่ไม่มีประโยชน์ คือลูกอมหมัดฝรั่ง น้ำ น้ำอัดลมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอนิน่าสำนาวค่ะ ชื่อเล่นน้องอนิน่าค่ะ หนูอยู่เลขที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ หนูอยู่ชั้นอนุบาลสามค่ะ วันนี้ หนูจะ มาบอก อาหารที่มีประโยชน์ค่ะ หนึ่ง หนึ่ง นม สอง ไข่ สาม เนื้อ แล้วก็อาหารที่ไม่มีประโยชน์ค่ะ หนึ่ง ขนมขบเคี้ยว สอง ลูกอม สาม เยลลี่ ขอบคุณค่ะ ชื่อเด็กหญิงการธิดาบ้านกวนอยู่ชั้นอนุบาลสามโรงเรียนบ้านร่าหมาด อาหารที่มีประโยชน์หนึ่งนมสองผลไม้สาม สาม ผัก หนึ่ง หนึ่งลูกอมสอง สองขนมขบเคี้ยวสาม น้ำอัดลมขอบคุณค่ะ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกออิมม่วงแก้วครับ วันนี้ผมจะมาบอกอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ครับ อาหารที่มีประโยชน์ นมเนื้อไข่ครับอาหารที่ไม่มีประโยชน์น้ำอัดลม มาม่า ขนมคุกเคี้ยวครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อรับปีพัฒน์มันสะอาดครับ อาหารที่มีประโยชน์ เนื้อ ไข่ นม อาหารที่ไม่มีประโยชน์มาม่า เยลลี่ น้ำอัดลม ขอบคุณครับ
ชื่อเด็กหญิงอลิสราค่ะ อาหารที่ไม่มีประโยชน์ค่ะ ลูกอมค่ะ น้ำอัดลม ขนมขบเคี้ยวค่ะ อาหารที่มีประโยชน์ค่ะ คือผักค่ะ ข้าวแล้วก็โปรตีนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจันทพรปิฎกคำ ชื่อเล่นชื่อน้องโนริน
เลขที่
เลขที่สิบสอง
ใช่
หนูอยู่ชั้นอนุบาลสาม โรงเรียนบ้านรามาด วันนี้หนูจะมาบอก อาหาร ที่มีประโยชน์กับไม่มีประโยชน์ อาหารที่มีประโยชน์หนึ่งนมสอง สองผัก สาม สามผลไม้ อาหารที่ไม่มีประโยชน์หนึ่งลูกอม สองขนมขบเคี้ยว สาม สาม เฟรนช์ฟราย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายบุญห้าวาเลขที่เก้า อยู่ชั้นอนุบาลสาม วันนี้ผมจะมาบอก อาหารที่มีประโยชน์แล้วก็อาหารที่ไม่มีประโยชน์ อาหารที่มีประโยชน์ ข้าว ผักผลไม้ อาหารที่ไม่มีประโยชน์ น้ำอัดลม ลูกอม ขนมขบเคี้ยว ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมสุนเด็กชายราชชาน้ำครับ
ชื่อเล่นชื่อน้องริพาน
ที่นั่นชื่อน้องไม่วานครับ
เลขที่เจ็ดครับ
เลขที่เจ็ดครับ
จะมาจะมาเล่น
จะ
จะมาบอก
บอกอาหารที่ไม่มีประโยชน์กับอาหารที่มีประโยชน์
ครับ
ครับ อะไรอ่ะ
อาหารที่มีประโยชน์มีสามอย่างครับ
อะไรอ่ะ
ว่าลูก
เร่ง
อาหารที่มีประโยชน์ว่าครับ
อะไร
ว่าก็ก่อนว่าก่อนอาหารที่มีประโยชน์
นมเอี้ยว อาหารที่มีประโยชน์
เช่นไข่
ไข่
เนื้อ
เนื้อ
นม
นุ่ม
เออ และอาหารที่มีไม่ไม่มีประโยชน์
บอกครูก่อนว่าอาหารไม่มีประโยชน์มีอะไรมั่ง
ว่าเลย อาหารที่ไม่มีประโยชน์
ไอติม
ลูกอม
ซึ่งกะ
ขนมขบเคี้ยว
ขนมเคี้ยว
ว่าดี
ลูกอมกับขนมขบเคี้ยวกับไอติมครับ ไป
ขอบคุณสวัสดีครับก่อน
ขอบคุณสวัสดีครับ
ครับ
<laughs>